สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวปวิญญาแสงดา นักศึกษาชั้นปีที่สี่ สาขาวิชาการศึกษาปฐมวัยค่ะ ค่ะ ถ้าพูดถึงการลดน้ำหนักนะคะ ในปัจจุบันเนี่ยมีวิธีการลดน้ำหนักที่หลากหลายมากๆเลยนะคะเพื่อนๆ ซึ่งวิธีหนึ่งที่ดิฉันได้สนใจแล้วก็กำลังเป็นที่นิยมในตอนนี้เลยก็คือการกิน keto diet นะคะ keto diet คืออะไรนะคะ keto diet คือการที่เราเนี่ยกินไขมันดี ย้ำนะคะว่าไขมันดีในปริมาณที่มากๆนะคะ สูงๆเลย แล้วก็รองลงมาด้วยโปรตีนค่ะ โปรตีนจากพืชแล้วก็สัตว์นะคะ รองลงมาก็คือการงดกินคาร์โบไฮเดรต งดกินน้ำตาลนะคะ หรือว่ากินได้ในปริมาณที่น้อยมากๆ คิดเป็น ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ได้เลยนะคะ อ่ะ แล้วกินไขมันมากๆแล้วทำไมเราถึงจะลดน้ำหนักได้ใช่ไหมคะ สงสัยใช่ไหมล่ะ ค่ะ ในกระบวนการของคีโตนะคะ ก็คือการที่เราเนี่ยกินไขมันเข้าไปใช่ไหมคะ กินไขมันดีเข้าไปใช่ไหมคะ แต่เราไม่ได้กินคาร์โบไฮเดรต ไม่ได้กินน้ำตาล ก็เลยทำให้ร่างกายของเราเนี่ยตกใจ คิดเราใกล้จะตายแล้ว คิดว่าเราอดอาหารแน่ๆนะคะ ก็เลยนำไขมันเก่านะคะ ที่สะสมอยู่ในร่างกายของเราเนี่ยออกมาเป็นพลังงานแทนคาร์โบไฮเดรตที่เราไม่ได้กินเข้าไปนะคะ พอร่างกายเนี่ยเราใช้ไขมันที่สะสมมาจนหมดนะคะ เราก็จะทำให้น้ำหนักเรานะคะลดลงนั่นเองค่ะ แต่การกินคีโตเนี่ยก็ยังมีเทคนิควิธีการหรือว่าข้อประโยชน์และอันตรายอีกเยอะแยะมากมายนะคะ ยังไงก็ให้เพื่อนๆนะคะ ที่สนใจการลดน้ำหนักด้วยวิธีนี้นะคะ ลองไปค้นหาสืบค้นดูและก็ศึกษาอย่างจริงจังตั้งใจนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ลาไปก่อนนะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย